Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็จะมาทำคลิป random ให้เพื่อนๆกันนะคะ ในหัวข้อ เขาคนนั้นนะคะ เขารักและคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ เขายังคงมองเห็นความดีของคุณบ้างหรือเปล่านะคะ ที่ผ่านมาเนาะ ถึงแม้ในขณะนี้ก็ตามนะคะ เขายังมีความรู้สึกเหล่านั้นอยู่บ้างไหม เราลองมาเช็คกันดูนะคะ เดี๋ยวขอขยับเลนส์กล้องนิดนึงนะคะ โอเค เขารักและคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ เขามองเห็นความดีของคุณบ้างหรือเปล่านะ Devil นะคะ King ถือไม้เท้า ไพ่เดทนะคะ สี่เหรียญ หนึ่งถ้วย แป๊บหนึ่งนะคะ ห้าไม้เท้า เก้าเหรียญนะคะ The Empress แปดถ้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้า และ แปดไม้เท้านะคะ ใต้สำรับ กองนี้ มันไม่ใช่กองนี้สิ แรนดอมนี้นะคะ พลังงานบางคนนะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับเลนส์แป๊บนึง บางคนนะคะ พลังงานเหมือนกับเป็นคนที่เป็นอดีตกันไปแล้วก็มีนะ บางคนเลิกกันไปแล้ว บางคนอาจจะก้ำกึ่งระหว่างเลิกกับไม่เลิก ยังคงคาราคาซัง ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงกับคุณกันแน่ อะไรประมาณนี้นะคะ ถามว่าเขายังคงรักและคิดถึงคุณอยู่บ้างไหม แน่นอนว่าเขายังรักแล้วก็ยังคิดถึง ยังคงมีความอะไรอาวรณ์ ยังมีความหวงหาอาทรอยู่นะคะ เดวิลคือคนที่ไม่สามารถเอาคุณออกจากความคิดออกจากหัวเขาได้เลยนะคะ ยังคง ยังคงรู้สึกนึกถึงคุณตลอดนะ ยังคงตีกันในหัววุ่นวายกันในหัว ภาพคุณความทรงจำเก่าๆระหว่างคุณและเขาอะเหมือนกับไปตามหลอกหลอนเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ วนเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลาจนบางครั้งเขารู้สึกสับสนในความคิดตัวเองว่าเขาควรที่จะตัดให้มันจบ หรือว่าเขาควรที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณดีนะคะ เป็นพลังงานของคนที่อยากเริ่มต้นนะ หนึ่งไม้เท้าขยายไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากได้โอกาส อยากขอโอกาส พลังงานส่วนใหญ่ๆเลยนะ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูคือ ความสัมพันธ์เหมือนกับยุติกันไปแล้ว เงียบกันไป หายกันไป หรืองอนกัน ห่างกัน จบกัน จะถาวร หรือจะชั่วคราวก็แล้วแต่ แต่มีประเด็นความรักกันนะคะ คนคนนี้ยังคงมองคุณเป็นภรรยาหรือเป็นสามีของเขานะ ไพ่ The Empress คุณยังคงเป็นดี เป็นคนที่ดีที่สุด คุณยังคงเป็นคนที่มีคุณค่าในความคิดความรู้สึกเขาอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าสถานะคุณกับเขาตอนนี้อาจจะดูเหมือนกับอยู่เป็นโสดต่างคนต่างอยู่ก็ตามนะคะ พลังงานถ้าใครไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านได้นะคะ แต่ถ้าเป็นพลังงานที่แนวโน้มใช่เพราะหลักๆเลยคือคนที่มีประเด็นความรักกันอยู่นะคะ คนคนนี้ยังไม่สามารถลืมคุณได้ ยังไม่สามารถที่จะลบภาพคุณต่างๆนานาทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีทั้งยามที่คุณรักกันและยามที่คุณมีปัญหากันออกจากหัวได้แน่นอน ยังมีความหลงใหล ยังมีความเสน่หา ยังมีความต้องการนะคะ ที่จะกลับมาพูดคุย ต้องการที่จะกลับมาเริ่มต้นกับคุณ อยากติดต่อ อยากสานสัมพันธ์ อยากสื่อสาร ก๊อฟคิดว่าถ้าคุณไม่ได้คุยกันนะคะ คนคนนี้มีแนวโน้มมากๆที่จะติดต่อหาคุณในเร็วๆนี้ในไม่ช้านี้นะคะ จะมีการปรับความเข้าใจ จะมีการพูดคุยกัน เขาไม่ได้ลืมค่ะ ความทรงจำความดีของคุณเห็นไหม สี่เหรียญคือการเก็บ คือการที่ยังคงไม่สามารถลืมในอะไรในอดีต ภาพความทรงจำอย่างที่ก๊อฟบอกอะค่ะ มันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีอยู่ ความอยู่ในความคิดเขาตลอดเวลานะคะ เขายังคงมองคุณเป็น The Empress ของเขาอะ เป็นคนที่ไม่ว่าคุณกับเขาจะเคยทำร้ายจิตใจกัน เคยทะเลาะกัน เคยบาดหมางกันยังไง แต่คุณก็ยังคงเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา เขาก็ยังให้เกียรติคุณในการที่คุณครั้งหนึ่งคุณเคยเป็นคนรักที่เขาให้คุณค่านะคะ ให้สถานะคุณเป็นภรรยาเขา เป็นสามีเขา เป็นคนรักของเขานะคะ ถามว่าเขายังรักไหม แน่นอนค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วย คือไพ่ของความรักนะคะ ลืมไม่ได้ คนคนนี้นะ เป็นพลังงานของคนที่ลืมไม่ได้ อยากกลับมาแน่นอนนะคะ คนคนนี้แล้วก็มีโอกาสมีแนวโน้มที่จะกลับมาในเร็วนี้ด้วย มีโอกาสที่เขาจะติดต่อคุณมาด้วย ถ้าคุณไม่ได้คุยกันหรือคุณมีประเด็นกันอยู่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ Oracle อยากแนะนำอะไร ก็จะดูเป็น topic สั้นๆนะคะ จะไม่ได้ดูยาวเนาะนะคะ เขายังรักคุณแน่นอน ยังมีความรัก ยังมีความรู้สึกดีๆ ยังมีความหลงใหล ยังมีความคลั่งไคล้นะคะ แล้วก็ยังเห็นคุณค่าในตัวคุณ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาอาจจะยังหันหลังให้คุณก็ตามนะ มาดูกันนะคะ ไพ่ Oracle Soulmate ค่ะ Release your ex นะคะ Heart to heart conversation นะคะ และ passion เขายังมี passion กับคุณมากๆนะ แล้วก็ยังคงมีความผูกพัน ยังคงมีแรงดึงดูด ยังมีทั้งความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่า อยากลืมแต่ก็ลืมไม่ได้ อยากหันหลังไปให้สุด อยากไปให้ไกล อยากตัด อยากจบ แต่ก็จบไม่ได้ มันมีทั้งความรัก ทั้งความคิดถึง ทั้งความเสน่หา โอ้ย ดึงไม่ค่อยออกนะคะ ทั้งความหลงไหลอะไรประมาณนี้นะคะ อยู่ตลอดเวลา มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่า คนคนนี้ยังคงสับสนในตัวเองอะนะคะ ยังคงสับสนในตัวเองว่าจะเอายังไงต่อ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะ ตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลาให้เวลากับเขาในการคิดสักพักหนึ่งนะ แต่แน่นอนคุณมีโอกาสที่จะได้กลับมาขอโทษกัน คุณมีโอกาสที่จะได้กลับมาให้โอกาสให้อภัยเปิดใจคุยกันแน่นอน แต่อาจจะยังไม่ใช่ในตอนนี้เวลานี้นะคะ อาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ แต่ก็เชื่อว่าพลังงานของคุณทั้งคู่ยังไม่ได้ขาดออกจากกันนะคะ โซเมต นะ ยังคงมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน ยังคงมีพลังงานคนในอดีตชาตินะคะ ที่ยังวนเวียนกันอยู่ในชีวิต แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็แล้วแต่คุณขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะเปิดใจไหม คุณจะให้อภัยเขาไหม คุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะ แต่เขาจะมีการมาขอโทษคุณแน่นอน หรือจะมีการกลับมาพูดคุยกัน เคลียร์กันแน่นอน ในอนาคตนะคะ แต่เป็นพลังงานรวมนะ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ แต่บางคนคุณจะได้รับข่าวดีจากคนคนนี้แน่นอน ที่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ให้มันขยับเขยื้อนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ตอนนี้คุณต้อง release พลังงานอะไรที่มันเป็นพลังงานลบๆ ในความคิดของคุณไปก่อนเนาะ อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากนะคะ ปล่อยทุกอย่างเป็นไปตามเวลาของมันนะคะ อ่ะ มาดูข้อความกัน แป๊บหนึ่งนะ เขาอยากบอกอะไรนะคะ อ่ะ หล่นมาเอาใบนี้แล้วกันนะ หล่นมานะคะ ฉันยังรักมั่นคงจริงจังจริงใจคิดถึงห่วงใยคุณเสมอ ฉันผิดไปแล้วยกโทษให้ฉันนะคนดี ความห่างไกลทำให้รู้ว่าคุณสำคัญมากแค่ไหน อยู่สร้างความทรงจำดีๆไปด้วยกันนะ ฉันอยากแต่งงานกับคุณ ฉันอยากสร้างครอบครัวกับคุณ เคยคิดว่าอยู่คนเดียวได้สบายๆ แต่วันนี้ฉันรู้แล้วค่ะ เธอไม่ได้จริงๆนะคะ ฉันอาจดูเหมือนคนเย็นชา แต่ในใจส่วนลึกฉันรักคุณนะคะ ฉันเชื่อเสมอว่าคุณคือพรหมลิขิตรักแท้เราทั้งสองคือคู่กัน ความผิดพลาดในวันนั้นคือความเสียใจในวันนี้ กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม ฉันเฝ้ารอวันที่เธอให้อภัย เจ็บปวดเสียใจมากนะ แต่ฉันไม่กล้าแสดงออกให้คุณรู้ และประโยคสุดท้ายนะคะ ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักของเรา นี่ก็คือเป็นความรู้สึกของเขาที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ lida underscore tarot เข้าไปได้นะคะ สอบถามคิว อย่าเพิ่งโอนเงินนะคะ ถามคิวไปก่อน รอได้ค่อยโอนนะคะ ถ้ารอไม่ได้ก็ไปดูคิวด่วน หรือจะคิวโปรอะไรก็แล้วแต่เนาะนะคะ ขอบคุณมากๆนะ ฝาก subscribe ไลค์แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะ สวัสดีค่ะ